สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในช่วงของ ALLAboutMe โชคนะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาแบ่งปันนะครับ จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ call center นะครับ วันนี้เรารู้จัก call center เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น call center ที่เป็น call center น้ำดีกับ call center ที่เป็นภัยที่แอบแฝงมากับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ว่าวันนี้อะไรคือ call center ดี และอะไรคือ call center ที่เป็นภัย ที่จะ แนบเนียนมากับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ หรือว่า แบ่งปันความรู้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่อง YouTube โชคไม่จนนะครับ ก็เรามาพูดถึงในเรื่องของ call center กันเลยนะครับ ก็เนื่องจากผมเองก็เคยได้มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับทางด้าน call center มานะครับ ในที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ก็ผมจะให้ความรู้แบบนี้ในลักษณะ สไตล์ของ ช่อง YouTube โชคไม่จนนะครับ ในสไตล์ของ ALLAboutMe โชคนะครับ แล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ call center นะครับ call center เนี่ย C A L L เนี่ย call นะครับ C A L L call ถ้าแปลภาษาอังกฤษตรงตัวเนี่ย เราเรียกว่าแปลว่าเรียกใช่ไหม call ที่แปลว่าเรียก หรือที่แปลว่าโทร นะครับ ส่วนคำว่า C E N T E R center ก็คือ ศูนย์กลาง ใจกลาง หรือว่าเป็นศูนย์รวม นะครับ พอเอาคำว่า call center เอามารวมกันก็คือศูนย์รวมหรือใจกลางของการ สื่อสารของการ ให้บริการหรือการใช้บริการนะครับ จึงที่มา ของคำว่า call center นะครับ ซึ่ง call center เนี่ยในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ หรือภาคเอกชน เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีหลายเบอร์ด้วย ทั้งเบอร์ 4 ตัว เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วย 02 ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย call center มันเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยใน call center เนี่ย มันมีอยู่ 2 ประเภทเท่านั้น call center จะมีอยู่ 2 ประเภทเท่านั้น จากเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันแบ่งออกเป็นแค่ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 เราเรียกว่า Inbound inbound หรือ in เนี่ยที่แปลว่าในใช่ไหม ก็คือการ รับนั่นเอง แต่ถ้าเกิดประเภทที่ 2 เราเรียกว่า outbound outbound out เนี่ยที่แปลว่า ออกไปหรือว่าโทรออกไป นะครับเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย call center มันจะมีอยู่2ประเภท inbound กับ outbound นะครับแล้ว inbound มันคืออะไร inbound ก็คือสมมติว่าอย่างเราเงี้ยอย่างผมอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างทุกคนเนี่ยเพื่อนๆอย่างเงี้ย ลูกค้า ผู้บริโภค ประชาชน อย่างเงี้ยโทรออกไปหาผู้ให้บริการ โทรออกไปหาผู้ให้บริการ ก็อะไรอ่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐอย่างเช่นเบอร์อะไร 1330หรือว่าจะเป็นเบอร์ call center ที่เป็นลักษณะของ 02 888 8888 กสิกร 02 777 7777 เนี่ยไทยพาณิชย์ หรือจะเป็นเบอร์ 4 ตัวรัฐวิสาหกิจอย่างเช่น 1133 อย่างเงี้ยหรือจะเป็นเอกชนจะเป็น AS 1175 อย่างเงี้ย เราลูกค้าผู้บริโภคประชาชนเป็นฝ่ายโทรไปหาผู้ให้บริการ แล้วเขาก็รับสายเราจะมีเสียงหล่อๆเสียงสวยๆรับสายเรา อันเนี้ยเราเรียกว่า inbound เป็นการรับสายเป็นการให้ข้อมูลเป็นการให้บริการหรือแม้กระทั่งเป็นการ service บริการหลังการขาย หรือรับเรื่องร้องเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้จะเป็นการรับสายทั้งหมดเลย นะก็คือเป็น inbound คือจริงๆนะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ประเภทที่2เราเรียกว่า call center แบบ outbound outbound ทีนี้ก็คือว่าอย่างเราอย่างลูกค้าผู้บริโภคประชาชนเนี่ยเราไม่ได้โทรไปหาเขาแล้ว แต่ผู้ให้บริการ เป็นฝ่ายโทรไปหาลูกค้าเองเป็นฝ่ายโทรไปหาผู้บริโภคโทรไปหาประชาชนเอง ผู้บริการ จะเป็นฝ่ายติดต่อเข้าไปหาเอง ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานภาค เอกชนจะเป็นเอกชนใช่ไหม รัฐวิสาหกิจก็อาจจะมีบ้าง หรือว่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่เป็น outbound outbound ก็อย่างเช่น เป็นธนาคาร สถาบันการเงิน หรืออาจจะเป็นบริษัทประกัน เราอาจจะคุ้นเคยอยู่ใช่ไหมว่ามีคนโทรไปหา หรืออาจจะเป็นการขายสินค้าพวกอาหารเสริมสกินแคร์หรือว่าอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ หรือพวกสินเชื่อเงินสดอะไรพวกนี้ นี่คือ จะโทรไปหาลูกค้า หรือจะเป็นลักษณะของการขายผ่านทางโทรศัพท์ ข้อดีของการโทรไปหาลูกค้า ผ่านทางโทรศัพท์ ก็เป็นการ คล้ายๆเหมือนกับการทำออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ ผมเปรียบเทียบเหมือนกับการทำออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ คือลูกค้าไม่ต้องออกไปหา และคนขายก็ไม่ต้องออกไปหา คือสามารถติดต่อกัน โดยตรงเลย โทรไปหาแล้วก็ทำการซื้อขายกันตรงนั้น เนี่ยก็คืออย่างเช่นมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างเช่นก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นสถาบันการเงินเป็นธนาคารใช่ไหมเป็นธนาคารก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านของ บัตรเครดิต สินเชื่อ สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเงินสด สินเชื่อ SE เราอาจจะ เคยได้รับสายเหล่านี้ใช่ไหม ว่าให้เรา สนใจทำสินเชื่อไหม สนใจทำบัตรเครดิตไหมใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทประกันบริษัทประกันที่ก็อาจจะ คนอาจจะคุ้นเคยกันเยอะหน่อย โทรมาขายประกันผ่านทางโทรศัพท์ หรือที่เรียกว่า telesales นั่นเองใช่ป่ะ เป็นการขาย ทางโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นการขายอาหารเสริมสกินแคร์ หรือพวกอุปโภคบริโภค อย่างเช่นพวกอะไรทีวีไดเรกอะไรพวกนี้ ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆคนก็อาจจะเคยเจอมีประสบการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการโทรไปขาย นะครับ โทรไป ติดต่อสื่อสารทำการขายทำอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการแนะนำสินค้านะครับ ผม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว โทรไปหาแบบเนี้ย ลูกค้าหรือประชาชนทั่วๆไปอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมโทรมาหากันบ่อยจัง โทรมาหากันอย่างนั้นอย่างนี้ รู้สึกว่า เอ๊ะ คนที่โทรไปเนี่ย เขาว่างหรือเปล่า หรือว่าทำไมโทรกันตลอดเลย ผมก็จะบอกแบบนี้ว่า งานลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็คือเขาไม่ได้ว่างหรอกครับ แต่เขามีหน้าที่ต้องทำแบบนี้ตั้งแต่เช้า จนเย็น เพราะรูปแบบงานแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่ารูปแบบงานของ call center เป็นเหมือนกับ operator ถ้าเป็นอย่างผมยกตัวอย่างอย่างบริษัทประกันก็ได้ใช่ไหมประกันหรือว่าการขายสินเชื่อก็ได้ เรา จะอยู่ในรูปแบบของงานประจำเราเป็นพนักงานประจำเป็นลูกจ้าง เราเข้างานเช้า หรืออาจจะช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีประชุมนิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำงาน ทำงานแล้วก็ไปกระทั่งถึงพักเที่ยง แล้วก็มา ช่วงงานบ่าย แล้วก็มาเลิกงานเย็น เนี่ย ตลอดระยะเวลาเนี่ย ในช่วง เวลาการทำงานเนี่ย เขาจะอยู่ตรงที่โต๊ะของเขาตลอดเวลา ภาษางานเขาเรียกว่าการ on call on call ก็คือมันจะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นคอก มีผนังกั้น ผนังตรงนี้กั้นเป็นโต๊ะออกมา มีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีคอม โทรศัพท์ก็ไม่ใช่โทรศัพท์แบบลักษณะแบบว่าหยิบโทรศัพท์มาแล้วกดเบอร์ไม่ใช่นะ โทรศัพท์มันจะอยู่ในระบบเป็นซอฟต์แวร์อยู่ในคอมพิวเตอร์เลย เป็นระบบของเขาเลย แค่สวม headset ปุ๊บ headset ก็คือหูฟัง มีไมค์ตรงเนี้ย ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้เมาส์กดคลิกทับโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยกดโทรออก โทรไปได้เลย หน้าที่ของพนักงานประจำเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้แหละ เราจะ โทรมันไม่ คือจะไม่มีวันว่างเลยว่า เพราะหน้าที่ของพนักงานขายสถาบันโทรศัพท์เนี่ยจะต้องทำอย่างนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งเลิกงาน แต่ว่า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดหรือว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ คือมันเป็นรูปแบบและ call center แบบ outbound แบบเนี้ย มันเป็นลักษณะของงานที่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว เป็นงานที่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าอย่างเช่น ถ้าเป็น สถาบันการเงินธนาคาร พนักงานเนี้ยเขาอาจจะเป็นพนักงานของแบงก์โดยตรงก็ได้ หรือจะเป็นบริษัทประกัน พนักงานบริษัทประกันก็อาจจะเป็นพนักงานของบริษัทนี้ ประกันโดยตรงก็ได้ หรือบริษัทเหล่านี้ก็อาจจะไปจ้างบริษัทที่เป็น outsource อีกทีหนึ่ง คือธนาคารไม่ได้จ้างเอง บริษัทประกันไม่ได้จ้างเอง แต่จ้าง outsource outsource ก็คือเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่ต้องการรับสมัครพนักงาน แล้วเราก็เข้าเดินไปสมัครพนักงาน คล้ายๆเหมือนกับจัดหางานอะ แล้วก็พอเราเข้าไปพนักงานของเขา เราก็จะ ได้รับเงินเดือนของเขาแล้วก็ไปทำงาน แต่เนื่องจากว่าสถาบันเหล่านี้ หรือว่าบริษัทประกันเหล่านี้จ้างบริษัท outsource เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงาน คนที่เป็นพนักงานขาย เขาก็ต้องพูดถึงว่าโทรมาจากธนาคารนี้ โทรมาจากบริษัทประกันนี้ นะครับ เนี่ยก็คือ รูปแบบของงาน เพราะฉะนั้น มันก็จะมีแต่ว่ามันจะมีขึ้น ถ้าเป็นสถาบันการเงินธนาคารเนี่ย ก็จะดูแล ควบคุมดูแลโดยแบงก์ชาติใช่ไหมถ้าเป็นบริษัทประกันเนี่ยก็จะดูแลควบคุมดูแลโดยสำนักงานคปภ.แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารเสริมสกินแคร์เนี่ยก็จะดูคุ้มครองดูแลโดยสคบใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างเอาไปยกตัวอย่างประกันก็ได้ประกันอย่างเงี้ย จะมีหน่วยงานคปภ.เนี่ยจะเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานพนักงานขายผ่านทางโทรศัพท์เนี่ย เช้าเข้างาน เย็น เลิกงานสมมติเข้างาน 9 โมงเลิก 6 โมง แต่ว่าการทำงานอาจจะเลยไปถึงทุ่มหนึ่งก็ได้ แต่กฎของ กฎหมายเนี่ยของคปภ.เนี่ยเขาบอกว่า โทร หาลูกค้าเนี่ยต้องไม่เกิน1 ทุ่ม ถ้าเกิดเกิน1 ทุ่มไปแล้วเนี่ย จะเป็นการรบกวนลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ระยะเวลา เขาก็จะมีจำกัดแค่นี้ หลังจากนั้นเขาก็จะเลิกงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็งานประจำเหล่านี้เขาก็จะเป็น ดูแลในส่วนของตามสิทธิ ประกันสังคมหรือก็รวมไปถึงกฎหมายแรงงานพวกนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการทำงานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย call center ลักษณะแบบนี้จะเป็น call center ลักษณะของ call center ที่เป็นการ outbound โทรออกแต่เป็น call center น้ำดี ตรงนั้นนะครับทีนี้เรามาดูแก๊ง call center บ้าง แก๊ง call center อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่า call center มี2ประเภท inbound กับ outbound แต่แก๊ง call center เนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่มี แต่ที่แก๊ง call center ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยที่มีเนี่ยเพราะเขาขโมยรูปแบบ เขาขโมยรูปแบบวิธีการของ outbound เอาไปใช้ เขาเรียนรู้วิธีการของ outbound วิธีการของ telesales วิธีการขายประกันการขายสินเชื่อขายบัตรเครดิต เขาเรียนรู้จากสิ่งพวกนี้ และเขาก็เอามาหลอกลวง ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้น ผมจะพยายามแยกระหว่างสีขาวกับสีดำว่าอะไรคือ call center น้ำดีกับ มิจฉาชีพ แต่ในความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน มันก็คงแยกลำบากหน่อย เพราะ พวกหลอกลวงมักจะทำให้ขาวกับดำกลายเป็นสีเทา ไม่ต่างอะไรจากขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ ขายตรงเรารู้ดีเรารู้อยู่แล้วว่ามันดี แชร์ลูกโซ่เรารู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมาย แต่เอาเข้าจริงๆเราพอมันเจอเข้าจริงๆมันจะกลายเป็นสีเทา มันจะกลมกลืนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็เลยอยากที่มาเอาความรู้ตรงนี้มาแบ่งปันนะครับในฐานะที่ผมเองผมก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ call center ไม่ว่าจะเป็นผมเคยทำทั้ง inbound แล้วก็ outbound เคยแบบรับสายด้วยเคยแบบทั้งโทรออกหาลูกค้าด้วย เนี่ยผมเคยทำขายประกันมาก่อน โทรออกไปขายลูกค้า ขายสินเชื่อก็เคยเป็น telesales เนี่ยแหละ outbound เนี่ยโทรหาลูกค้า แต่ทีนี้ พอเป็น มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาขโมยรูปแบบจากตรงนี้ไปแล้วเอาไปหลอกลวง แล้วเขาเล่นอยู่สองเรื่อง เขาเล่นอยู่สองเรื่องเท่านั้นนั่นก็คือหนึ่ง เขาเล่นกับความโลภของคน อยากได้เงินใช่ไหม พอประชาชนหลงเชื่ออยากได้เงินเสร็จเขาละ แล้วเขาเล่นกับความกลัวของคน เช่นพอโทรมามีคดีพัวพันเกี่ยวกับการฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับอะไรบ้าง เขาเล่นกับความกลัวของคน พอกลัวปุ๊บเอาละตกเป็นเหยื่อเขาละ เขาจะเล่นอยู่สองเรื่องเนี้ย ไม่โลภ ก็ความกลัว ผมแนะนำอย่างหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คอลเซ็นเตอร์ดีก็มีคอลเซ็นเตอร์แบบมิจฉาชีพก็มีแต่ในความเป็นจริงในชีวิตประจำวันบางทีมันก็แยกลำบากเพราะฉะนั้นอยากให้ ความรู้ตรงนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้เนี่ยอยากจะ เป็นสตินิดนึงคือต้องมีสตินิดนึงแล้วก็ตั้งสติไว้อะแล้วก็ มีความรู้เรื่องของตรงนี้ด้วยระดับหนึ่ง แล้วก็พยายามแยกให้ออกว่าอะไรคือ call center ดีอะไรคือ call center ที่แบบหลอกลวง ใช่ไหมก็พยายามตั้งสตินิดนึงแล้วก็พยายาม แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอพวก มิจฉาชีพมาเป็นแก๊ง call center แบบหลอกลวงจริงๆเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า อย่าไป ต่อความยาวสาวความยืด อย่าไปต่อความยาวสาวความยืด เอาประมาณว่าถ้าใช่ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเป็นพวกมิจฉาชีพมาหลอก ให้ คุณตัดบทไปเลย อ๋อไม่ว่างอยู่เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปธุระ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ ไม่คุยเดี๋ยวขอแป๊บนึงแค่นี้นะแล้วก็ตัดสายไปเลย ถ้าเราไปต่อความยาวสาวความยืด ทุกอย่าง มันจะเข้าเกมเขา และเราก็จะถูก ล่อหลอกล่อหลอกล่อหลอกจนกระทั่ง สุดท้าย เผยข้อมูลของเราไปให้เขาเสร็จเลย ง่ายสุดก็คือ ปฏิเสธอย่างเดียวไม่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  ตอนนี้ไม่ว่าง ขอตัวก่อน วางสายไปก่อน แล้วก็วางสายไปเลยตัดสายไปเลย ง่ายสุดไม่ต้องไปต่อความยาว สาวความยืด โอเคปะ ทีนี้ ในฐานะที่ผมก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับทางทำ call center ทั้ง inbound และ outbound ก็เลย อยากจะมาเป็นแบ่งปันให้ความรู้ด้วย แล้วก็ อยากจะมาให้กำลังใจ กับ call center ฝั่งดีด้วย เพราะ call center ฝั่งดี เขาก็ทำงาน อย่าง inbound เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ outbound เนี่ย ในอดีตผมว่าเขาก็ทำงานยากอยู่แล้วนะ กว่าจะโทรออกไปหา ลูกค้าสักคนหนึ่งเนี่ย กว่าจะได้เคสสักเคสหนึ่งเนี่ย ปิดการขายทางโทรศัพท์ได้เนี่ยมันยากมาก แล้วยิ่งปัจจุบันนี้ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามาเสริมอีก คนทำงาน จริงๆเนี่ย กลายเป็นว่ามันทำงานยากขึ้น ทำให้ประชาชนลูกค้าเริ่ม หวาดระแวง ว่าตกลงใช่หรือเปล่า ของจริงหรือของหลอก เหมือนกับขายออนไลน์ทุกวันนี้ ขายออนไลน์ทุกวันนี้ อย่างผมก็ขายออนไลน์ใช่ไหมทำจริงๆจังๆ แต่ผมไม่มีของในสต็อกเนี่ยอย่างเงี้ย พวกนี้ผมก็ขายแบบไม่มีสต็อก ลูกค้าสนใจ ก็จ่ายเงินมาแล้วผมก็ รับเงินมาแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ส่งให้ แต่พอได้ยินคำว่าโอนเท่านั้นแหละ ลูกค้าเริ่มระแวงแล้วเฮ้ยตกลงเขากลัวโดนหลอก มันก็เลยทำให้ คนที่เขาทำ โดยสุจริต พลอยได้รับผลกระทบ เพราะไอ้คนที่ทำมิจฉาชีพ มันไปหลอกคนไว้เยอะ มันก็เลยทำให้ คนที่เขาทำงานจริงๆมันทำงานยาก เพราะ ลูกค้า เริ่มระแวงไปหมด คลิปนี้ผมก็เลยอยากที่จะมา เหมือนกับ ให้ความรู้ แบ่งปันแล้วก็ ให้กำลังใจ กับคนที่ทำงานโดยสุจริตจริงๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น telesales คอลเซ็นเตอร์ที่เป็น outbound หรือแม้กระทั่งคนขายของออนไลน์อะไรแบบนี้ นะครับ ก็เลยตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ สามารถที่จะแชร์ไปให้ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนที่เรารักได้นะครับ ว่าอย่างน้อยเราจะรู้ว่า call center เนี่ย ที่ดีมันเป็นแบบไหน ที่ ไม่ดีเนี่ยมันเป็นแบบไหน แล้วเราจะได้แยกออกได้ว่านี่คือ call center ดีนะ call center หลอกลวงนะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจผ่านคลิปนี้ด้วยว่า call center ที่เขาทำมาจริงๆเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าคนหนึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำ call center เหมือนกัน นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ